ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือการอัปเดตอาการล่าสุดของคุณแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพร ดาวร้ายตลอดกาลของหมอลำเสียงอิสานพี่น้องครับผมด้านคุณแม่นกน้อยนะฮะออกมาน้ำตาคลอเลยบอกว่าโอ้ยอีหยังน้อเกิดขึ้นแต่กับกูอีหยังก็เกิดขึ้นแต่กับกูคุณแม่นกน้อยว่าจังสิพี่น้องครับผมหนุ่มจิระสิอัปเดตทุกมุมกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิเป็นทั้งไอ้ปล่อยฝ่ายมาและพรรวมถึงคุณพ่อเยอสามีของคุณแม่เย็นเรื่องเล่าเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระพี่น้องครับจิระเล่นจิระเล่านะครับต้องขอว่าจังซี่หนุ่มจิระได้เห็นข่าวนี่นะครับเรื่องเล่านี่ตั้งแต่มือแรกเลยที่แม่เย็นล่มป่วยวสันพี่น้องครับผมอยู่ๆกับช็อกหมดสติไปนะครับคือมีคนหลายคนพี่น้องครับผมส่งข่าวมาบอกหนุ่มจิระนะฮะจนตอนนี้กับเวลาผ่านไปแล้วสัปดาห์หนึ่งพี่น้องครับหนุ่มจิระกับเฝ้ามองติดตามรออยู่ว่าข่าวนี่สิเป็นแบบใดน้ออยากได้ฟังข่าวดีพี่น้องครับเขาบ่อยากตอนแรกเขาบ่อยากอ่านข่าวว่าคุณแม่เย็นล้มป่วยแล้วก็นั่นนี่โน่นบ่ได้อยากอ่านข่าวนี่เอาเว้าตรงๆจากใจเนาะก็เลยเลือกที่บ่ได้สิเอาข่าวนี้มาเว้าพี่น้องครับบัดที่นี่เอ้า มันผ่านเวลาแล้วมันก็ล่วงเลยมาเกือบสัปดาห์แล้วพี่น้องครับเป็นจังใดน้อแม่เย็นคือบ่ดีขึ้นจักเทื่อพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยสิมาอัปเดตสู่กันฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาเรื่องเล่านี่นะครับผมผู้ใดเมืองแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะบ่ติดตามบ่เป็นหยังพี่น้องครับหรือว่าบ่เห็นหยังกับบ่เป็นหยังนะฮะแต่ว่า อยากอัปเดตสู่กันฟังพี่น้องครับผมซึ่ง หนุ่มจิระนี่พี่น้องครับตามข้อความที่เห็นเลยไอ้ปล่อยฝ่ายมาไล่พ่อนะครับตั้งแต่วันที่7พี่น้องครับผมไอ้ปล่อยฝ่ายเนาะอยู่บ่อยู่เพิ่นกะโทรมาหาหนุ่มจิระแล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่า อันบักลา ทำข่าวแม่เย็นจั๊กจั่นย่างลาเพิ่นป่วยกับท่านหันนี่คือไอ้ปล่อยฝ่ายส่งมาแต่วันที่7มกราคมพี่น้องครับผม บัดที่นี่ผมก็เลยว่ากำลังทำลงเลยไอ้อันนั้นคือตอนนั้นผมเอาไปอ่านอัปเดตอยู่ที่ท็อปไลน์ไดมอนด์พี่น้องครับมองอีกมองนึงที่หนุ่มจิระจัดรายการเนาะ แต่ว่าในช่องเจ้าของเนี่ยในช่องจิระเล่นนี่มันน่าได้อัปเดตลงแต่ว่าคอยไปอ่านอยู่ที่ท็อปไลน์ไดมอนด์ก่อนก็เลยบอกว่าพอได้อ่านข่าวอันนี้ก็คือแค่อ่านข่าวว่าคุณแม่เย็นล้มป่วยแล้วก็ป่วยกระทันหันเป็นโรคหอบที่เพิ่นเคยเป็นอันนั้นก็คือได้บอกสำนันพี่น้องครับแต่ว่าบัดนี้เมื่อในห้องในช่องเจ้าของก็เลยอยากอัปเดตให้มันชัดเจนหลังจากนั้นพี่น้องครับผมผ่านไปวันที่8นะครับไอ้ปล่อยไฟก็บอกว่าล่าสุด ย้ายแม่เย็นออกจากโรงพยาบาลเอกชนคือเอกอุดร ออกไปอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรละเด้ออาการยังโคม่าคงที่นี่คือตั้งแต่วันที่8พี่น้องครับผมไอ้ปล่อยไฟกะอัปเดตสู่หนุ่มจิระฟังแล้วก็ได้คุยกับไอ้ปล่อยฝ่ายนะพี่น้องเนาะแล้วก็หนุ่มจิระก็เห็นจากคนอื่นๆพี่น้องครับผมว่าสิเป็นสมาชิกของวงเสียงอิสานหรือว่าแฟนคลับ FC ที่มันค่อยอัปเดตอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ต่างบอกว่าโอ้ย แม่เย็นเอ้ยกลับมาถอแม่เย็นเอ้ยกลับมาแน่แม่เย็นฟ้าวกลับมาแน่พี่น้องครับผมบัดที่นี่นะครับหนุ่มจิระไปอีกหนึ่งมุมกันแล้วกันนะฮะเป็นมุมของพ่อเยอ พ่อเยอนี่เป็นสามีของคุณแม่นกคุณแม่เย็นพี่น้องครับผม นี่พ่อเยอออกมาว่าจังสี่พี่น้องครับผมเอาลองฟังไปพร้อมกันซึ่งพ่อเยอก็ออกมาว่าพร้อมหลานนี่พี่น้องครับนี่เยอ เยอนะฮะเยอ อาจารย์เยอตำนานดนตรีนะครับบอกว่า คณะบอกว่าคุณยายเย็นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเด้อเอาพี่น้องครับลองเมืองไปพร้อมกันลองฟังไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาใหม่บอกคุณย่า
ย่าครับเร็วครับ
นี่คือสามีคุณแม่เย็นพี่น้องครับแล้วก็หลานชายเพิ่นนะครับ
คุณย่าทำอะไรอยู่
ย่าทำอะไรดู
เอาคุณย่านอน
ย่านอน
เอาบอกคุณย่าเด้อ
ย่าครับเร็วครับ
เอาบอกดีๆ
ย่าครับได้เร็วครับ
โอ้ยบอกคุณย่าดีๆหน่อย พูดดีๆบอกคุณย่า
ย่าครับได้เร็วค่ะ
ครับคิดถึงคุณย่าแล้วครับ
ย่าครับ
คิดถึงคุณย่าแล้วครับ คิดถึงคุณย่าแล้วครับ
ย่าครับได้เร็ว
โอ้พูดดีๆลูก เอาบอก
เอาออกแล้ว
เอาบอกคุณย่าเร็ว
นั่นละพี่น้องครับผมจริงๆแล้วพ่อเยอะเพิ่นก็มีโอกาสได้นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาลงภาพต่างๆหน้าๆนะฮะแม่เย็นตื่นมาได้แล้วพี่น้องครับเป็นภาพความสุขไว้เห็นแล้วค่อยแล้วแบบ สะเทือนใจ เป็นภาพความสุขของ นั่นแหละพี่น้องครับเพิ่นก็ ขี่รถเล่นกันขี่รถเที่ยวกันพี่น้องครับ เห็นแล้วก็ เอาพี่น้องครับฝากแน่กันเรากันเนาะสำหรับคุณพ่อเยอะเพิ่นกา เป็นไม้กองพี่น้องครับพ่อเยอะเพิ่นก็ลงไม้กองไว้นะบอกว่าไม้กองอาจารย์เยอะเสียงอีสานมือกองในตำนานชุละ300เด้อพี่น้องครับผมรายได้ส่วนนี้สิใส่ในการรักษาแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพร ขอไปอุดหนุนพ่อเยอะแน่กันแล้วกันพี่น้องครับเอาหนุ่มจิระให้ข้อมูลไว้ตามนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดที่นี่พี่น้องครับผมไปที่ คุณแม่นกน้อยอุไรพรแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่นกน้อยบอกว่า ฝากฮอดจักกะจันเอิ่นขวัญขึ้นคิงรักและห่วงใยดวงใจของแม่แม่รักหนูนะ ก็เป็นภาพที่คุณแม่นกน้อยร่งไว้กับ คุณแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรพี่น้องครับ บัดที่นี่ อันนี้เป็นข้อความล่าสุดจากคุณแม่นกน้อยพี่น้องครับผม แม่นกน้อยว่าจังสี่พี่น้องครับบอกว่า เสียงจากย่ายนก สิปลดปล่อยจิตใจคืนนี้นอนบ่หลับ นอนหลับไหลฝันไปเห็นมัจจุราช มาขอประกาศตัดขาดความสัมพันธ์พ่อใหญ่หลอดกะสำคัญ กดดันเว้าซอยข่อย ให้มาออดออยเอาไปอยู่นำ บอกข่อยว่าสิตั้งวงหมอลำกำลังขาดนางเอก คันเจ้าเก่งเจ้าคือมาบ่มาบอกเลขให้หมดหนี้หมดสินพ่อใหญ่หลอด ได้ยินให้บอกมัจจุราชเป็นวาระแห่งชาติ โพตัดขาดความสัมพันธ์บ่ต้องมาเฝ้าเข้าฝัน มันบ่มีประโยชน์ อยากตั้งวงเฮ็ดโลด ตั้งแข่งกับเมียข่อย เมียแต่งกับเมียข่อยบ่นำไปเชียร์ข่อยสิเอาผัวใหม่ศูนย์วะ นี่คือข้อความที่แม่นกน้อยบอกเพิ่นเว้ารวมๆก็คือว่าเพิ่นฝันเห็นว่ามัจจุราชมาบอกว่าพ่อใหญ่หลอดสิตั้งวงหมอลำวงใหม่สิหานางเอกไปนำสิเอาแม่นกน้อยไปติหรือจังใด หรือจังใดเข้ามาหรือจังใดหมายความว่าขณะนี้แม่เย็นกำลังป่วยอยู่พี่น้องครับผม บัดที่นี่เอาจังสี่ดีกว่าพี่น้องครับผมแม่นกน้อยก็ออกมาเว้าแบบยาวๆเลย เว้าถึงความน้อยเนื้อต่ำใจว่าอีหยังอีหยังมันก็เกิดขึ้นแต่กับกูแท้อีหยังอีหยังมันก็เป็นแต่กับกูแท้ ถึงขั้นน้ำตาคลอพี่น้องครับรวมถึงอัปเดตอาการป่วยของคุณแม่เย็นพร้อมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาไปฟังไปเมืองไปชมพร้อมกันพี่น้องครับ
หนึ่งอาทิตย์แล้วที่แม่เย็นนอนน่ะ สู นอนหยังมานอนคักแท้ นอนบ่ฮู้ร้อนฮู้หนาวบ่หือบ่อือ นอนบ่หือบ่อือ อยากเว้าเรื่องอาการเพิ่นนั่นล่ะ ปักหมุดให้ลูก ให้แม่ด้วยลูก ก็เราเป็นยังอยู่ในโหมดของการระดมทุน หาเงินรักษาอยู่ หาเงินรักษา เพื่อนพ้อง พ่อแม่ลูกเต้าอยู่ในวงการ <coughs> อยู่ในวงการ สวัสดีค่ะพี่เอก ทุกคนก็ช่วย โอนเงินเข้าบัญชีแม่เย็น แม่ปักหมุดบัญชีไว้เนาะ ให้ด้วยเสน่หานะทุกคน ที่รัก หนูให้ด้วยเสน่หา บางคน <coughs> โอนซื้อบัตร โอนซื้อบัตร 129 บาท แต่ก็โอนมา 500 บาท 1,000 บาท 2,000 บาทเด้ค่ะลูก พี่เลวัต สวัสดีค่ะ พี่เลวัต สิ่งที่แม่อยากเว้า ก็คือว่า นอนหยังมานอนดนแท้ นอนหยังนอนดนแท้ นอนอาทิตย์หนึ่งแล้ว ใช่ คำว่ามีการตอบสนองยา ตอบสนองการรักษา สีเปลี่ยน สีเปลี่ยน สีดีขึ้น เคสเนี่ย ยายนกอะ เจอมาหลายอย่าง ปานี่เอ้ย อาการแม่เย็นเป็นจั่งใด คือเป็นโรคหอบนี่แหละลูก หอบ ความดันไม่คงที่ จริงๆนั่นคือโรคประจำตัวเพิ่นเนี่ย มีปีหนึ่งที่นางไปลำบ่ได้ที่นางออกมาเว้า ว่านางพัก นางบ่ได้ไปไส แต่ขอพัก นั่นน่ะอาการหนัก อาการหนัก คุณหมอก็บ่ได้แจ้งว่าเป็นโรคอันใดเด้ลูก บ่ได้แจ้งว่าเป็นโรคอื่นที่หนักหนาสาหัสเลย แต่โรคประจำตัวคือ โรคหอบ หืด ที่เข้าโรงพยาบาลรอบนี้ก็คือว่า หอบ ช็อก วูบ หยุดหายใจ หยุดหายใจ สวัสดีค่ะพี่เมย์ แล้วก็หนาวหนาว คือนอนไม่หลับอ่ะ นอนไม่หลับ คิดนำแม่เย็นพอ คิดนำแม่เย็น คิดนำนางเย็น แล้วก็หนาว หนาวฮอดขั้วตับขั้วปอด หนาวฮอดขั้วตับขั้วปอดค่ะลูก ลูกจ๋า สิ่งที่แม่อยากเว้าบาดเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ นางเย็นนี่นอนหลับไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะ น้องไดมอนด์ นอนหลับไปอาทิตย์หนึ่ง บ่อยากเว้าดิ่ง ไม่อยากดิ่งเลยอะ ไม่อยากดิ่ง น้ำตาจะไหลค่ะทุกคน บ่อยากดิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตยายนก เอ้า กูอีกละติ เอ้า กูอีกละติ อิหยังกะกู และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเว้ากับลูกๆ กับแฟนเพลงกับ FC อยากชี้แจงมาก ลูกจ๋า ถ้าหากว่าเรื่องที่ออกมาปักหมุดบัญชี สิมีไลฟ์สด สิมีคอนเสิร์ตกลุ่มปิด ใช่ค่ะ คุณแหม่ม คือตอนนี้ อ่านคอมเมนต์เลยเนาะลูกเนาะ ตอนที่ไปหาหมอนะคะ หยุดหายใจตั้งแต่ถึงมือหมอนะคุณ หยุดหายใจตั้งแต่ถึงมือหมอ พ่อเยอ ปั๊ม หัวตะกิน ได้กินกาแฟ ปั๊มหัวใจแม่เย็น เดินทางบ่ทันฮอดมือหมอ หยุดหายใจตั้งแต่ถึงมือหมอค่ะลูก ตอนนี้ก็เลือดบ่ไปเลี้ยงสมองนั่นล่ะ เลือดบ่ไปเลี้ยงสมอง สมองบวม สวัสดีค่ะ พี่เบญจมาศเอ้ย สวัสดีค่ะพี่โจ มีหลายเรื่องอยากเว้า เรื่องหนึ่งที่แม่อยากชี้แจงก็คือ เฮาปักหมุดบัญชีก็คือขายบัตรในกลุ่มปิดแม่ก็คือได้ส่ำนั้นค่ะ แม่ก็คือได้ส่ำนั้น <coughs> ขายบัตรในกลุ่มปิดเพื่อเอาผลงานแลกระดมทุนมารักษานางเย็น หัวอกของแม่เนาะ แล้วคำว่าสวดมนต์อ้อนวอนหรือพระครูบาอาจารย์ซอยไปเอาดวงไปต่อชะตา แต่ก็ต้องมีเงินรักษาเด้ พี่โจ ต้องมีเงินรักษาเด้ลูก โดยชีวิตของคนเฮาอะ ปกติใช้ชีวิตแบบชาวบ้านทั่วไป แม่นกเองก็คือกัน
นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือข้อความจากคุณแม่นกน้อยพี่น้องครับ หนุ่มจิระได้ฟังได้เบิ่งแล้วก็สะเทือนใจไปนำ คือผู้ใดสิว่าดราม่าอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องครับ แต่หนุ่มจิระบอกเลยว่า นี่คือคนที่อยู่ด้วยกันมานาน อย่างแม่เย็นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับเสียงอีสานมา 30 กว่าปี มาตั้งแต่รุ่นบุกเบิก มาตั้งแต่รุ่นตั้งกกตั้งเค้า เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องครับ บัดที่นี่ขอกำลังใจแหน่กันแล้วกันพี่น้องครับ นี่ เสียงจั๊กจั่นเอิ้นขวัญคืนคิงพี่น้องครับผม เป็นการ อย่างที่คุณแม่นกน้อยไปแล้วเนาะ มันคือการระดมทุนเพื่อซอยเหลือการรักษาคุณแม่เย็นพี่น้องครับ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่บ่รู้ล่ะพี่น้องครับ เอา วันที่ 15 มกรานี่พี่น้องครับผม อยู่ที่วัดบุรพา บ้านหนองฮีใหญ่ ตำบลหนองฮีใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบล คืนคิง เอิ้นขวัญคืนคิง เสียงจั๊กจั่นพี่น้องครับผม เข้าไปเชียร์เพิ่นแหน่ เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มจิระว่าในโอกาสนี้ เวลานี้แหละพี่น้องครับ ที่สิเป็นโอกาสดีโอกาสเหมาะที่สิซอยกัน ในการเอาศิลปินในดวงใจของเฮาคนหนึ่งพี่น้องครับ หนุ่มจิระเคยอ่านข่าวไปแล้วเนาะ ว่านี่คือตำนานของเสียงอีสาน 100% นี่คือตำนานของหมอลำเสียงอีสาน นั่นก็คือคุณแม่เย็น จั๊กจั่น ดาวไพร เมื่อเพิ่นล้มป่วย เฮาในฐานะผู้ที่เป็นคนเมือง เคยเสพความสุขมากับเพิ่นจักปีแล้วพี่น้องครับ โอกาสนี้ถือว่าเป็นการซอยกันพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่คือทั้งหมดที่หนุ่มจิระอยากเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับผม ผิดตกบกพร่องประการใดก็อย่าว่ากันกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้หมู่เจ้าได้เป็นแฮงใจให้ทั้งแม่นกน้อยอุไรพรและเสียงอีสาน ที่สำคัญส่งกำลังใจให้คุณแม่เย็น จั๊กจั่น ดาวไพร และพ่อเยอร์ มือกลองในตำนานของเสียงอีสานพี่น้องครับ ให้กลับมาเป็นครอบครัวคือเก่ากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา เมื่อฮอดตอนนี้แล้วฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันนะครับ นี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล้าหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่า มาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ